ลายนี้เคยมาแล้วแหละ แต่ว่าหมดเร็วมากนะคะ ยิ่งสีชมพูนะ หมดเร็วแล้วก็สีนี้นะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะไปตัดให้ดู ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัดมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ ลายนี้ไปค่ะ ตัดแล้วเป็นแบบนี้เลยนะคะแม้ของเปรี้ยวจะที่ตัดแล้วจะเป็นสีเทานะคะ ใครอยากได้สีของเปรี้ยวสั่งได้เลย ตอนนี้มีในตะกร้าแล้วเป็นผ้าวาดรุ่นพระราชินี แล้วก็มีเฉลียงด้วยนะคะ เป็นเฉลียงลายโบราณนะคะ เรามาดูสีกันดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ใครมีตะกร้ากดตะกร้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลากดตะกร้าบางทีมันถูกกว่าซื้อของเปรี้ยวอีกนะ อ่า สีชมพูเลยนะคะ สีแรกนะ สีชมพู สีชมพูนี่แบบขายดี รอบที่แล้วใครไม่ได้ชมพูสั่งได้เลยนะคะ อ่ะ ชมพูก็สวยนะคะ เอาไม่ต้องเอาเฉลียงอ่ะเราเฉลียงเก็บก็ได้นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ผ้ากว้าง สอง เมตรนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ เป็นสีครีม สีครีมสวย แมทได้หลายสีมากๆ เสื้อน้ำเงิน เสื้อชมพู เสื้อครีม เสื้อเหลืองนะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ สีฟ้า สีฟ้า อ่ะ แล้วก็สีต่อไปเป็นเทาแดงค่ะ เทาแล้วก็เฉลียงแดงนะคะ ต่อไปสีฟ้าม่วงค่ะ ฟ้าม่วง แล้วก็ต่อไปเป็นสีที่เปรี้ยวใส่นะคะ เป็นเทาเฉลียงน้ำตาลนะคะ สีต่อไปค่ะ เป็นสีส้มค่ะ สีส้มก็สวยนะคะ ต่อไปเป็นม่วง ม่วงนะคะ สีม่วงก็สวยนะคะ สั่งได้เลย สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วมีเฉลียงลายโบราณด้วยตัด ถ้ายังไม่รู้ว่าตัดแบบไหนตัดแบบของเปรี้ยวก็ได้นะคะ เอาเฉลียงไว้ด้านในนะคะ เนี่ยแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครชอบเฉลียงสามารถเอาเฉลียงไว้ด้านหน้าได้เลยนะคะ ใครมีตะกร้ากดในตะกร้าได้เลย ใครไม่มีตะกร้าสั่งซื้อกับเปรี้ยวได้เลยค่ะ